ตามคำขอครับผมสำหรับ Legion ตัวล่าสุดครับ ซื้อมารีวิวเองให้ลูกเพจได้ดูกันเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Legion 5 ที่มาพร้อมการ์ดจอ RTX 3060 กับ CPU Ryzen 5800 นะครับ เป็น Ryzen 7 ซะด้วย 8 Core 16 Thread RAM 16 GB แล้วก็หน้าจอ 165 Hz ด้วย ในราคาช่วง 30,000 ปลายๆ จะเจ๋งแค่ไหน จะเย็นตามที่เขาบอกหรือเปล่า หรือจะแรงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ และนี่คือรายการรีวิวของ ADBIG นะครับ ด้านหน้าของเพื่อนๆ และด้านหน้าของ ADBIG นี่เลยนะฮะ คือตัวโน้ตบุ๊ก Lenovo Legion ตัวล่าสุดนะครับ ในราคา 39,900 บาทนะครับ แต่ตัวนี้ผมซื้อมาใน Shopee ฮะ ได้ส่วนลด 1,500 โคตรคุ้มเลยนะครับ ไล่เรียงสเปคดูกันก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อมกับ CPU Ryzen 7 5800H ครับ Boost Clock สูงสุด 4.4 GHz นะครับ เล่นเกมใช้จริงจะอยู่สัก 4 GHz ไปจนถึง 4.2 GHz นะครับ เป็นแบบ 8 core 16 thread นะครับ RAM 16 GB bus 3,200 การ์ดจอ RTX 3060 130 วัตต์สำหรับในส่วนของ TDP หน้าจอ IPS 165 Hz ด้วย น่าสนใจกันใช่ไหมล่ะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการออกแบบกันก่อน นี่ฮะตัวกล่องนะครับสำหรับเจ้า Lenovo Legion นะครับ นี่กล่องใหม่สวยนะ สวยนะสวยนะ จะแตกต่างจากกล่องเดิมอยู่พอสมควรนะครับ มีการเปิดอะไรต่างๆที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็โลโก้ของเขาดูสวยดีนะครับ ออกแบบมาในกล่องแบบรักโลกนะ เป็นกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็สกรีนสีดำอะไรแบบนี้นะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กเองอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่คือเจ้า Legion นะครับ 5 รหัส 15ACH6H นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นนะ เห็นด้านหลังไหมฮะ สีนะครับ สีของเขาไม่ใช่สีดำด้านนะฮะ ไม่ใช่ดำสนิทนะฮะ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สวยนะ พร้อมกับตรงนี้นะครับ วิ่งวังวิ่งวังเลยนะครับ เป็นตัว Legion ระบุเอาไว้ตรงนี้นะครับ พร้อมกับแท็ก Lenovo อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยสีสันดูมีมิติดูมีความแปลกใหม่จากโน้ตบุ๊กหรือเกมมิ่งโน้ตบุ๊กในรุ่นอื่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นที่อยู่ของพอร์ตเชื่อมต่อบริเวณด้านหลังนะครับ เป็นบานพับทรงกลมนะครับสองฝั่งตรงนี้เนาะพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังครับเขามีพอร์ตเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น LAN นะครับไม่ว่าจะเป็น USB นะครับที่เป็น PD Charge ด้วย Power Delivery สามารถเสียบอะแดปเตอร์ PD 65 วัตต์หรือมากกว่านะครับชาร์จโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะ พร้อมกันนั้นมี USB นะครับที่เป็น USB 3 อีก 2 พอร์ตด้วยกัน มีพอร์ตเชื่อมต่อ HDMI นะครับและมี USB Type A สำหรับเสียบชาร์จสมาร์ทโฟนอุปกรณ์ต่างๆ ได้เช่นกันนะครับเป็นตัว Always on USB ครับและพอร์ตเชื่อมต่ออะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ พร้อมช่องระบายความร้อน 2 จุดทั้งซ้ายและขวานะครับ บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ฮะเป็นปุ่มเปิดปิดเว็บแคมนะครับ ม่านชัตเตอร์ของเว็บแคมนะครับ เป็นสลักที่เราสามารถ ปรับแบบ manual ได้เลยนะครับ จะ sync กับกล้องนะครับบนตัวโน้ตบุ๊กนะ พร้อม USB Type A อีก 1 พอร์ต และมีช่องระบายความร้อนด้านนี้อยู่ด้วยนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือนะฮะ ก็ยังมีช่องระบายความร้อน USB-C และตัว Audio Combo นะครับ จะสังเกตเห็นว่า USB แน่นมากนะครับ มี USB Type A รวมกันถึง 4 พอร์ต มี USB Type C 2 พอร์ต รวมเป็นถึง 6 พอร์ตด้วยกันนะ เยอะพอๆกับ PC เลยนะฮะ แล้วมีพวก Power Delivery อะไรต่างๆด้วย แต่เสียนิดนึง ไม่มี Thunderbolt มาให้ ไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt 3 หรือ Thunderbolt 4 ไม่มีนะครับอ่ะนอกเหนือจากนี้นะครับบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องดูดลมเย็นเข้าไปเป็นช่องที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ เข้าถึงการอัปเกรดต่างๆ ได้ค่อนข้างง่ายนะครับขันน็อต แล้วก็ถึงการอัปเกรดต่างๆ ได้เลยนะครับ ไม่หมดประกันนะครับ โดยบริการหลังการขายของเจ้า Legion หรือ Lenovo เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่และเป็นประกัน On-Site Service นะครับ เรียกว่าเป็นแบบ Unbeatable เลยนะ ประกัน On-Site Service 2 ปี และประกันเต็มทั้งหมดเลย 3 ปีรวมกันนะครับ โอ้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะครับ เปิดเครื่องมาสักหน่อยละกัน มา เปิดเครื่องมานะครับ ผมตั้งไว้นะ ให้เปิดหน้าจอปุ๊บ มันจะติดเลยนะครับ ง่ายมากผ่าน Lenovo Vantage นะครับ นี่ฮะเข้าเครื่องกันนิดนึงนะครับป้าบนี่คือหน้าจอของเขานะครับ หน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอแบบด้านนะครับ ป้องกันแสงสะท้อนได้ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็สามารถเปิดเป็นระนาบแบบนี้ได้ด้วยโอ้โห แจ๋วเลยนะสำหรับคนที่จะเอาไป present งานต่างๆนะครับ สามารถเอาไปนำเสนอในที่ประชุมต่างๆ ได้ค่อนข้างสะดวกนะฮะวางแบบนี้หน้าจอเลยตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถพูดคุยกับคู่สนทนา หัวหน้าเราลูกน้องเราหรือต่างๆนะฮะโดยการสลับจอเป็นภาพแบบ flip นะครับน้องดูนี่ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้เลยนะครับนำเสนองานต่างๆ ได้ค่อนข้างง่าย พร้อมกันนั้นนะฮะเขาก็จะมีตัวเว็บแคมอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นเว็บแคม 720 นะฮะพร้อมกับไมโครโฟนด้านข้างเอาไว้นะฮะ Microsoft Teams Zoom Skype ต่างๆนะฮะคุยไลน์คุยอะไรต่างๆ ได้สบายๆเลยนะ หน้าจอถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยนะฮะ หน้าจอนะฮะเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับ มาพร้อมหน้าจอในรูปแบบ 165 Hz นะ รองรับ G-Sync Compatible นะ และที่สำคัญความสว่างของเขา 300 nit IPS ด้วยโอ้โหเป็นหน้าจอที่เรียกว่าเด็ดดวงมากๆนะฮะ ไม่มีโน้ตบุ๊กนะครับในรุ่นไหนเลยเท่าที่ผมสังเกตมาที่ใช้ 165 Hz นะ ส่วนใหญ่ก็จะกระโดดไปเป็น 240 Hz เลย หรือจะเป็น 120 Hz 144 Hz แต่พี่แกล่อมาให้ถึง 165 Hz เลย แถมเป็น G-Sync Compatible อันนี้ถือว่าแจ๋วมากนะครับ ด้านล่างก็จะมีโลโก้ Legion อยู่นะฮะ สีสันของภาพนี่ผมชอบมากเลยนะนี่โลโก้เขานะ ว้าว บานพับนะครับสองข้างตรงนี้สวยงามทีเดียวนะฮะ ในแง่ของคีย์บอร์ดเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างโดดเด่นนะฮะคีย์บอร์ดเขาจะเป็น RGB นะฮะสามารถเปิดปิดใช้งานได้สบายๆเลยนะฮะ ในการกดฟังก์ชัน Space Bar นี่ ปรับสีปรับแสงได้เลยนะครับแบบง่ายๆเลยกดฟังก์ชัน Space Bar ปุ๊บไฟมาตามเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูกันแบบชัดๆกันอีกทีนะสวยมากนะครับแล้วแป้นพิมพ์ของเขานะฮะเป็นแป้นพิมพ์ที่เรียกว่า AccuType นะครับแป้นพิมพ์นี้ก็ยกมาจากทาง IBM เลยทำให้ Layout ของคีย์บอร์ดนะฮะถือว่าเนี้ยบทีเดียวนะเป็นโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วที่ยังมีในกลุ่มของตัว numeric อยู่เพราะในปัจจุบันนะฮะโน้ตบุ๊กหลายๆตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กขอบจอบางจะตัด numeric ทิ้งหมดแต่ Legion ยังมีให้อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นแป้นพิมพ์เป็น RGB อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นและที่สำคัญลูกศรฮะเป็นลูกศรไซส์ใหญ่แบบนี้นี่คือจุดเด่นสำหรับเกมเมอร์โดยแท้จริงเลยเพราะหลายๆคนนะฮะไม่ได้เล่นเกมแค่ first person shooting อย่างเดียวเล่นเกมขับรถเล่นเกม racing ต่างๆใช้ลูกศรในการเล่นในการ control ตัวนี้สำคัญมากนะครับแล้ว feeling ในการกดของแป้นพิมพ์นี่ถือว่าตอบรับกับนิ้วมือได้เป็นอย่างดีตามสไตล์ของ IBM จริงๆนะฮะเรียกว่าซื้อ IBM มาคุ้มมากๆสำหรับ Lenovo เนาะอ่ะ นอกเหนือจากนี้นะฮะก็ยังมีในส่วนของบริเวณ Touchpad นะครับเป็นแบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มตัว Touchpad นี่ถือว่าดีนะครับจะเอนไปทางซ้ายนิดนึงเขาเรียกว่าเอียงซ้ายเอียงซ้ายหน่อยๆนะครับแล้ว feeling สัมผัสบริเวณที่พักมือถือว่าดีนะเพราะวัสดุนะฮะผมว่าเป็นการวัสดุที่เคลือบ ในส่วนของโลหะมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามีความเย็นในส่วนของด้านนี้อยู่และเป็นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างยากและก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับมีโลโก้นะครับที่เป็นตัว Ryzen 7 5000 Series ตรงนี้รวมไปถึงมีโลโก้ AMD Radeon นะครับที่เป็นกราฟิกการ์ด integrate ไว้อยู่ตรงนี้และมาคู่กับ GeForce RTX ด้วยนะเฮ้ยธรรมดาที่ไหนนะครับสองเสืออยู่ในถ้ำเดียวกัน ค่ายเขียวค่ายแดงนะครับร่วมมือกันแล้วล่ะ <laughs> นอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนของตัว shortcut ต่างๆ shortcut key นะฮะ ปุ่มมัลติมีเดียต่างๆ ปรับได้ง่ายๆนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยไล่ไปตั้งแต่เพิ่มลดเสียง mute เสียงนะครับ ปิดไมค์นะครับ เพิ่มลดแสงหน้าจอนะครับ สลับภาพ Airplane Mode นะครับ ปิดตัว Touchpad นะครับ เซตค่าต่างๆ ได้ค่อนข้างง่าย และตรงนี้นะครับ ระบุเอาไว้ให้กดฟังก์ชันกับ Q นะครับ ฟังก์ชันกับ Q คืออะไร เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ กดฟังก์ชันกับ Q จะเป็นแบบนี้ฮะ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 โหมดนะครับ ปุ่มนี้เป็นคีย์ลัดสำหรับเร่ง performance นะครับ ถ้าจะเร่ง performance นะครับ กดฟังก์ชัน Q มันจะขึ้นตรงนี้มา แต่ข้อแม้คือต้องเสียบปลั๊กนะ ถ้าไม่เสียบปลั๊กมันจะปรับได้ 2 โหมดก็คือโหมด auto กับโหมดเงียบนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กปุ๊บ มันจะมีโหมดอีกหนึ่งโหมดเพิ่มเข้ามาคือโหมด Performance นั่นเองนะครับ อ่ะ นี่คือกายภาพของตัวโน้ตบุ๊กเป็นยังไงบ้างชอบกันไหม น้ำหนักของตัวโน้ตบุ๊กก็มีน้ำหนักอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองชั่งดูกันดีกว่าฮะว่าจะหนักเท่าไหร่ อ่ะ เตรียมในส่วนของตาชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ น้ำหนักของเขานะครับอยู่ที่ 2.415 โดยประมาณสำหรับตัวโน้ตบุ๊กนะ 2.415 นะครับ รวมกับอะแดปเตอร์รวมกันเป็น 3.35 นะครับ ถ้ารวมสาย AC ด้วยก็ตีสัก1กิโลนะครับสำหรับตัวอะแดปเตอร์ นี่คือตัวโน้ตบุ๊กนะฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูในเรื่องของการ test เกมในเรื่องของการ test ความร้อนและการอัปเกรด เรามาดูส่วนนี้กันก่อนนะครับ นี่ก็คือตัวอะแดปเตอร์ เป็นไงฮะอะแดปเตอร์แบบใหญ่ๆ เบิ่มๆเลย 300 วัตต์นะครับ เป็นเขาบอกว่าเป็นอะแดปเตอร์แบบ slim ก็ slim จริง แต่ใหญ่ <laughs> slim บางแต่ใหญ่นะครับ ใส่กระเป๋าโอเคนะครับ แต่ถ้าถือออกมาอาจจะตกใจได้ เป็นแบบ 300 วัตต์นะครับ หัวก็จะเป็นหัวชาร์จในสไตล์ของ Lenovo ซึ่งไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับ แต่ข้อดีอย่างที่แจ้งไปในช่วงต้นใช้ PD Charge ได้Power Delivery Charge ผ่าน Type C บริเวณด้านหลังโน้ตบุ๊กได้นะครับอะแดปเตอร์ก็น้ำหนักประมาณ 1 กิโล ตัวโน้ตบุ๊กประมาณ 2.4 รวมกัน 3 กว่าๆนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มที่พกพาได้ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เบาเท่า Ultra Portable Gaming นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เลวนะไม่เลวสำหรับสเปคที่แลกกลับมานะฮะอ่ะแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของ performance เราต้องมาดูกันว่าเฮ้ยมันจะเจ๋งจริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันต่อได้เลยครับ อัปเกรดโน้ตบุ๊กนะครับ Lenovo Legion 5 นะครับ ในรุ่น 15AC H6H รวมถึงรุ่นอื่น ๆ ที่เป็น body เดียวกันนะครับ ก็ทำง่าย ๆ นะครับ ด้วยการขันน็อตนี่รอบ ๆ เลยนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กนะฮะ แล้วก็ใช้บัตรค่อยๆ แงะออกมาก็ได้นะครับโดยใช้อุปกรณ์เฉพาะทางของเขานะครับ แต่แนะนำว่าให้ทางศูนย์ทำให้ดีกว่านะเพราะมีโอกาสที่จะทำให้ในเรื่องของขอบตัวล็อกเสียหายได้ เพราะมันเป็นพลาสติกกันเนาะอ่ะพอแกะออกมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ดึงฝาหลังขึ้นมาได้เลยนะฮะก็จะเจอกับในเรื่องของการอัปเกรดต่างๆนะครับ ได้อย่างสะดวกเลย อันนี้เป็นตัวฝาหลัง ฝาหลังของเขานะฮะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่ แล้วก็ด้านในนะครับ มีการเข้าถึงการอัปเกรดต่างๆได้ อย่างสะดวกนะครับ ไม่ยากมากนักนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ขันน็อตออกไว้แล้วนะฮะตรงนี้จะเป็นตัว อัปเกรดสำหรับ M.2 SSD นะฮะสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้นะครับในส่วนตรงนี้ ได้ 1 ตัวนะครับซึ่งก็จะมีแผง Heat Spreader หรือตัวนำความร้อนนะครับมีตัว ซิลิโคนมาให้แล้วด้วยนะครับซิลิโคนแผ่นนำความร้อนตรงนี้นะครับฐาน BIOS อยู่บริเวณด้านนี้นะครับแล้วก็ heat pipe ของตัวเครื่องนะครับลากผ่านมาทั้งตัว CPU และการ์ดจอซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับในฝั่งด้านซ้ายมือของผมนะฮะ จะเป็นตัว SSD M.2 นะครับซึ่งแน่นอนว่ามีตัวแผ่นนำความร้อนมาด้วยนะฮะและ SSD ที่ใช้เป็น SN730 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวการ์ด Wi-Fi นะครับซึ่งเป็น Wi-Fi 6 และรองรับ Bluetooth 5 ด้วยนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวชิปนะตัว AMD เขาจะไม่มีตัวชิป Wi-Fi ในตัวนะครับดังนั้นต้องใส่ชิปแยกแล้วก็ Antenna รวมกันอยู่ในนี้นะครับด้านนี้จะเป็นในส่วนของ Memory หรือ DRAM นะครับ DRAM ก็ใส่มา 2 ตัวนะครับ RAM เขาใช้เป็น SK Hynix นะครับ8 GB bus 3,200 2 ตัว 2 แถวแบบนี้สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นตัวแบตนะครับแบตเตอรี่ลำโพงต่างๆนะครับก็ อัปเกรดได้ไม่ยากมากนะแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งของ ASUS จะทำได้ง่ายกว่านะแต่ทาง Lenovo Legion เองก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะแต่ต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าเพราะในเรื่องของตัวสลักล็อกแล้วก็การแกะการอะไรแบบนี้จะค่อนข้างมีความยุ่งยากนะฮะแนะนำให้ช่างมืออาชีพทำจะดีกว่าเพราะว่าบานพับอาจจะมีโอกาสแตกหักเสียหายได้นะครับแต่ก็ถือว่าโดยภาพรวมอัปเกรดได้ไม่ยากมากนักสำหรับเจ้า Lenovo Legion 5 ในปี 2021 ครับผม
She's the only one he'll communicate with.
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way, Kong did the same. It's Godzilla.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในเรื่องของความร้อนในเรื่องของประสิทธิภาพ รวมถึงเสียงและภาพและการอัปเกรดเฮ้ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กนะครับที่คุ้มค่า คุ้มราคา น่าจ่ายตังค์จับจองมันซะจริง ๆ เลยนะฮะสำหรับเจ้า Lenovo Legion 5 ตัวนี้ที่เป็น Legion ที่มาพร้อมกับการ์ดจอ 3060 CPU Ryzen 7 5800H แรงขี้แตกขี้แตนจริงๆ เอาเป็นว่า CPU มันเนี่ยแรงกว่า Ryzen 7 3700X บน PC อีกนะฮะ RAM 16 GB Dual อีกเล่นเกมPUBG เกิน 150 เฟรมไปแล้วนะครับ เล่น Apex 100 บวกสบายปรับสุดแถมจอของเขานะฮะเป็นจอ 165 Hz อีกทำงานสบายตาเล่นเกมสบายดี ภาพลื่นไหลมาก ๆ เลย sync กับเฟรมได้ดีด้วย sync ภาพ sync อะไรต่างๆได้ดีเพราะมี G-Sync ราคาขายมาได้ยังไงเนี่ย 39,900 บาทนะฮะแถมมีส่วนลดใน Shopee ต้องเรียกว่าคุ้มค่าและจี๊ดจ๊าดจริง ๆ นะฮะสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊ก Lenovo Legion ตัวนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีข้อสังเกตในบางแง่มุมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำหนักของตัวเครื่องอ่ะถ้าเทียบกับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กสมัยใหม่ น้ำหนักของมันก็อาจจะดูเยอะไปนิดนึงนะเพราะหลาย ๆ เจ้าก็จะทำน้ำหนักอยู่ในช่วง 2 กิโล 2.2 กิโล แต่พี่แกมา 2.4 กิโลรวมอะแดปเตอร์ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าโคตรเจ๋งให้อะแดปเตอร์แบบ 300 วัตต์มา ให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะจ่ายไฟไม่พอเลย 300 วัตต์สบาย ๆ นะครับ โอเคแหละ น้ำหนักมันก็แลกมากับประสิทธิภาพเนาะก็ต้องยอมรับกันจริง ๆ นะฮะว่าเจ้า Legion ตัวนี้ประสิทธิภาพโคตรดี อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เป็นข้อสังเกตอย่างแน่นอนเลย ก็คือคุณจะหาซื้อมันได้หรือเปล่า <laughs> เพราะมันเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่หลาย ๆ คนจับตามองเป็นอย่างมาก จับตาไม่พอจับกระเป๋าตังค์อยากจะคว้าไปซะเหลือเกินนะครับ ก็ต้องรีบกันนะฮะดูรีวิวนี้ก่อนจะรีวิวไปด้วยซ้ำไปอาจจะหมดไปแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครเจอขายอยู่รีบซื้อเลยนะครับ อย่าลังเล เพราะว่านอกจากมันจะขายดีแล้วช่วงนี้เนี่ยกระแสในเรื่องของการ์ดจอในเรื่องของคอมพิวเตอร์มัน shortage ด้วย ตัวนี้เรียกว่าใช้ทดแทน PC ได้เลยนะฮะ ถึงแม้อาจจะไม่ 100%แต่ผมว่าทดแทนกันได้นะครับ ความแรงของการ์ดจอความแรงของ CPU RAM อะไรต่างๆ ถือว่าดี อัปเกรดถือว่าได้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Legion ที่เป็นตัว Legion 5 ตัวล่าสุดปี 2021 นะครับ นี่ฮะขอบคุณ ADBIG ด้วยแล้วกันที่ซื้อมารีวิวนะฮะซื้อมาเองเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะอาจจะมีเปิดประมูลเปิดขายกันรอติดตามกันได้นะครับ นี่แหละฮะ Legion 5 ที่ขอมารีวิวให้แล้วนะ เจ็บตัวนะเนี่ยต้องซื้อมารีวิวเองแถมมาทำรีวิวด้วยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อลูกเพจทำได้นะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าอยากรับชมรีวิวโน้ตบุ๊กหรือรีวิวเครื่อง PC สเปคไหนอย่างไร พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์แล้วเจอกันได้ใหม่ครับ สวัสดีครับ